สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ก็เพื่อนๆชาวฟีฟ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ จะมาเปิดของใหม่ นะ ของใหม่ที่ว่าคือ นี่ครับ นี่ไหนวะ นี่การ์ด top 200 08E นะครับผม 08E ก็ UCL อ่ะ นะครับ ก็ถามว่า 08E อ่ะ พูดง่ายๆก็ภาษาคนไทยก็ 08 แดงอะเนาะ ดูตอเรส โอ้โห โคตรโหด เดี๋ยวขอดู stat รวมดิ ดูดิครับ 104แหม อ่ะ 08 แดง ถามว่าผมอยากได้ตัวไหน นี่ เอ็ดเวิร์ด ฟันเดอร์สตาร์ เขาคือโกตำนานแมนยูครับ ซึ่ง โหดมาก โหด โหด ถือว่าโหดเลยอะ ก็ให้เทียบกับ DKR ก็ ความสามารถเขาเหลือล้นนะครับ ถือว่าเป็นตำนานแมนยูคนหนึ่งเลยนะ เขาดูหน่อย ไมโอกอสเซ่ กอสเซ่ก็น่าใช้นะ แต่ <laughs> พูดอย่างนี้มันจะมาให้เราปะวะ แต่ดูครับว่า 10 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ 8 ตัวบนเนี่ยครับ 10M ขึ้นนะครับ 10M ขึ้น ซึ่งเรียงตามนี้แล้วกันเนาะ เอาแต่ดวงอะจังหวะเนี้ย โอเค ใบแรกครับ 08 แดง เฮ้ย 2 ตัวเลยเหรอ คือกดเบิ้ลเหรอเนี่ย แย่ละ อ่ะ สุดท้ายครับ ใครวะเนี่ย โอ้โห มันเสียจังหวะตรงกดเบิ้ลเนี่ยครับ แย่ว่ะ ไม่รู้จักเลยเดี๋ยวครับ <laughs> บอกตามตรงว่าไม่รู้จัก เขาคือใคร มีแสงแค่ตัวเดียว คือที่หวังไว้คือวันเดอร์สตาร์กับ <laughs> วันเดอร์สตาร์กับ ตอเรส หรือไม่ก็พวก ชาบงชาบีก็ได้ นะครับ หมดแล้ว ไปดู นี่ราคารวมมันหน่อยดิโอ้ย กดเงินมาหมดละ ราคารวม อันนี้ล้านหนึ่งล้านบวกกับอีก 0.4 0.4 0.4 0.4 บอกคำเดียวครับว่า เจ๊ง นะครับ โอเคไม่เป็นไรถือว่า เรา ได้รู้แล้วครับว่า08แดง ไอ้8ตัวข้างบนอ่ะแม่งโคตรแพงเลย นะครับ กันไปแบบคลิปสั้นๆแบบงงๆนะครับว่า กดเบิ้ลเหรอวะ <laughs> นะครับก็ก่อนที่จากกันไปก็ขอฝากขับนะฮะ ขับมีชื่อว่า tith นะครับก็สมัครกันได้สมัครเข้ามากันเยอะๆนะ เพราะตอนนี้มีแค่นี้นะครับเพราะว่า ไม่มีคนสมัครเข้ามาเลยนะครับ โอเค ก็มาช่วยกันสร้าง สโม เรียกว่าอะไรวะ สิ่งก่อสร้างในขับนะครับให้มันเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้ ตอนนี้มีแค่นี้เอง นะครับโอเค แล้ววันนี้กับ คลิป ที่ถือว่าได้ว่าเป็นคลิปที่เจ๊งที่สุดในรอบ ที่เปิดการ์ดมานะครับ หรือไม่คลิปหน้าอาจจะเจ๊งหนักกว่านี้ <laughs> ก็ โปรดรอติดตามชมกันนะครับ แล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ